อ่านะครับก็อยู่กับผมตอนเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเที่ยงแบบนี้กันหน่อยนะครับมีเรื่องให้ต้องปรับแก้เยอะเลยสำหรับเอริกเทนฮากครับตอนนี้เนี่ยงานหนักเลยนะครับเทนฮากครับเห็นกับตาครับแข้งแมนยูเนี่ยส่งบอลพลาดกันเป็นว่าเล่นนะครับโอ้โห เอริกเทนฮากครับกุนซือของแมนยูเนี่ยส่งเสียงตำหนิลูกทีมว่าทำผิดพลาดกันเยอะมากเกินไปในระหว่างการซ้อมปรีซีซั่นนะครับ ทัพแมนยูเนี่ยกลับมารายงานตัวซ้อมปรีซีซั่นกันเป็นที่เรียบร้อยครับหลังกุนซืออย่างเทนฮากเนี่ยได้เริ่มจัดวิธีซ้อมในแบบของตนเองทันทีหนึ่ง session ในการซ้อมคือพวกเขาเนี่ยให้ผู้เล่นจ่ายบอลเท้าสู่เท้าพร้อมเคลื่อนที่โดยมีเงื่อนไขให้ส่งไปที่เท้าขวาของเพื่อนร่วมทีมที่รอรับบอลและในคลิปที่ถูกถ่ายทอดสดออกมาทางแมนยูทีวีเนี่ยผู้ช่วยโค้ชอย่างสตีฟแมคคาเลนแล้วก็มิเชลฟันเดอร์ครั้งเนี่ยนั้นพยายามสั่งการให้ลูกทีมเนี่ยส่งบอลให้เข้าเท้าขวาเพื่อนร่วมทีมอย่างต่อเนื่องนะครับแมคคาเลนเนี่ยตะโกนออกมาว่า on the right foot Bruno on the right foot นะผมในตอนที่ Bruno Fernandes เนี่ยส่งบอลให้กับแอนโทนีเอลังกานะครับ จากนั้นดิโอโกดาโลครับส่งบอลพลาดไปให้สกอตแม็กโทมินีเนี่ยก่อนจะมีเสียง to the right นะครับจากทีมโค้ชดังมาอีกรอบนะครับ ถัดมาเป็นจังหวะที่มาคัสรัตฟอร์ดครับส่งบอลให้เอลังกาทางเท้าซ้ายครับก่อนที่จะมีเสียงตามมาว่า to the right Marcus นะครับผมจากนั้นเองครับที่มีเสียงของเอริกเทนฮากดังขึ้นมาว่าเฮ้ยเราทำพลาดกันเยอะมากเลยนะพวกนายเนี่ยนะครับสไตล์ของการทำทีมอาแจกอัมสเตอร์ดัมของเอริกเทนฮากนั้นนะคือการเน้นครองบอลแต่ผลงานของแมนยูเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะคือพวกเขาเนี่ยครองบอลได้เพียง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งยังไม่ดีพอเมื่อเทียบกับบรรดาทีมใหญ่ด้วยกันนะครับโอ้โหเป็นจุดที่เทนฮากเนี่ยต้องปรับแก้นะครับบอกว่าเฮ้ยนายส่งบอลกันพลาดจังเลยนะครับปรับแก้กันหน่อยนะครับอย่าพลาดแบบนี้เยอะนะครับเดี๋ยวมันรั่วนะครับทุกคนคิดเห็นเนี่ยคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงเที่ยงกับสวีดัสสวัสดีครับ